six Duck present Run Hide Fight วิ่งซ่อนสู้ จากเค้าโครงเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา กับเหตุการณ์การกราดยิงในโรงเรียนที่มาพร้อมกับอาวุธปืนชุดหนัก บุกเข้าไปยึดภายในโรงเรียน และจับนักเรียนกับครูเป็นตัวประกัน สู่ภาพยนตร์แนว Die Hard คนอึดตายยาก ฉบับในนักเรียนมัธยม โซอี้สาวน้อยมัธยมวัยสิบเจ็ดที่มีทักษะการยิงปืน และการเอาตัวรอดขั้นเทพราวกับเป็นลูกจอห์นวิกมาเกิด เธอจะใช้ไหวพริบในการเอาตัวรอด และช่วยเพื่อนร่วมชั้นหนีรอดจากเหตุการณ์นี้ได้หรือไม่ หรือเธอจะต้องหันมาสู้ เรื่องราวเริ่มต้นในป่าแห่งหนึ่ง สาวน้อยวัยสิบเจ็ด เธอชื่อว่าโซอี้ เธอกับพ่อของเธอกำลังใช้ปืนไรเฟิลเล็งไปที่กวางตัวใหญ่ ก่อนจะลั่นไกออกไป และก็เดินมาดูผลงาน ในขณะที่พ่อกำลังพูดอยู่ เด็กสาวก็คว้าหินไว้ในมือ และทุบซ้ำไปที่หัวกวางจนตาย ตัดมาที่บ้านของโซอี้ที่กำลังนั่งทานข้าวกันอยู่ ก่อนที่แม่ของเธอจะบอกให้เธอเคี้ยวช้าๆ พร้อมกับแซวเธอถึงเรื่องงานพรอมที่กำลังจะถึง ก่อนที่พ่อจะเดินเข้ามา และแม่เธอก็ได้หายไป แม่ของโซอี้นั้นได้ตายไปแล้ว แต่เหมือนกับว่าโซอี้ยังคงผูกพันกับแม่ เลยเห็นว่าแม่ยังอยู่ข้างๆเธอเสมอ จังหวะนั้นพ่อได้ขอคุยกับโซอี้ และพอดีกับที่ลูอิสขับรถมารับโซอี้ แต่พ่อก็ให้ลูอิสรอ ก่อนจะเริ่มโต้เถียงกับโซอี้ ซึ่งเธอกับพ่อนั้นไม่ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่นัก ขณะที่ยืนเถียงกันอยู่ ลูอิสได้เปิดประตูเข้ามา ก่อนจะลากโซอี้ไปขึ้นรถ แล้วรีบพาไปโรงเรียน เพราะวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรก ทั้งคู่ได้ขับรถกันออกมา อยู่ๆรถของลอย ซึ่งเป็นหัวโจกของโรงเรียน ก็ได้ขับมาจี้ท้ายรถของลูอิส ก่อนจะเร่งเครื่องขึ้นมาเทียบ โซอี้ก็ได้ด่าลอยไปว่า พ่อแม่ไม่รักหรือไง เลยต้องทำตัวแบบนี้ มันทำให้ลอยโกรธจัด เลยเบียดรถของลูอิสตกถนน จนรถเครื่องดับไป ลูอิสพยายามจะสตาร์ทรถใหม่อีกครั้ง และขณะเดียวกัน โซอี้ก็ได้สังเกตเห็น เด็กที่โรงเรียนเดียวกัน เธอชื่อว่าคริสกำลังเอาถังไปวางไว้กลางทุ่ง ทั้งคู่ยืนมองดูคริส ก่อนที่จะสตาร์ทรถและมุ่งหน้าไปโรงเรียนอีกครั้ง ที่โรงเรียนซึ่งเป็นวันเปิดเทอมวันแรก และใกล้ถึงงานพรอมเข้ามาทุกที เลยทำให้ทุกคนดูตื่นเต้นเป็นพิเศษ ลูอี้กับโซอี้แยกกันไปเข้าเรียน โซอี้ได้เดินเข้ามาในห้อง ก่อนที่คุณครูจะเข้ามา และกำลังจะเริ่มสอน ก็มีเด็กนักเรียนเปิดประตูเข้ามา เพื่อชวนสาวไปงานพรอมด้วยกัน ปกติงานพรอมจะจัดช่วงใกล้ๆจะเรียนจบ แต่โรงเรียนนี้ก็แหวกแนว จัดมาตั้งแต่เปิดเทอมซะเลย ตัดมาที่ห้องวิทยาศาสตร์ ก่อนที่สัญญาณเลิกเรียนจะดังขึ้น โซอี้ได้เดินมาที่ล็อกเกอร์ของเธอ และก็เห็นว่าในล็อกเกอร์ของเธอนั้นมีบัตรเชิญไปงานพรอมอยู่ ซึ่งเป็นของลูอิสที่ให้ไว้นั่นเอง สลับมาที่ทุ่งหญ้าที่คริสเอาถังไปวางไว้ ก็ได้เกิดระเบิดขึ้น และพร้อมกับมีเพลิงไหม้ โซอี้ที่กำลังเรียนอยู่ก็ได้เห็นกลุ่มควันลอยขึ้นมาเธอก็นั่งคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นและได้มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินถือกระเป๋ามาสองใบตรงไปที่ประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะถามว่าเวลาพักเที่ยงจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ประชาสัมพันธ์ก็บอกเวลาไปก่อนที่เด็กผู้ชายจะบอกว่าเยี่ยมมากและเอากระเป๋าสะพายวางไว้ด้านหน้าประชาสัมพันธ์โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ในโรงอาหารลูอิสกับโซอี้นั่งกินข้าวกันอยู่ก่อนที่ลูอิสจะถามว่าเห็นของในล็อกเกอร์หรือยังโซอี้ก็ถามว่านั่นคือความฝันของนายเหรอกับการไปเช่ารถหรูๆแต่งตัวดีๆเพื่อจะไปงานพรอมเพื่อไปเต้นรำทำไมไม่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นจะดีกว่าหรือเปล่าลูอิสก็พยายามจะอธิบายอยากให้โซอี้เปิดใจและลืมเรื่องราวเก่าๆซึ่งโซอี้นั้นยังคงติดอยู่กับเหตุการณ์ที่แม่ของเธอเสียชีวิตจนกลายเป็นเหมือนคนที่จะปิดกั้นตัวเองก่อนที่ลูอิสจะเอื้อมมือไปจับมือโซอี้แต่เขากลับทำน้ำหกใส่เธอก่อนที่โซอี้จะเดินเข้าห้องน้ำไป พอเข้ามาด้านในโซอี้ได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังเปิดฝ้าเพดานในห้องน้ำอยู่เธอเลยถามไปว่ากำลังหาอะไรอยู่แต่หญิงสาวก็ไม่ตอบพร้อมกับเดินมาชนเธอแล้วออกจากห้องน้ำไปเธอหัวเสียเป็นอย่างมากก่อนที่ต่อมความอยากรู้ของเธอทำให้เธอปีนขึ้นไปดูบนฝ้าว่าผู้หญิงคนนั้นซ่อนอะไรเอาไว้แต่เธอก็หาไม่เจออะไร แล้วแม่ของเธอก็ปรากฏกายออกมาพร้อมกับบอกเธอว่าลูอิสล้ำเส้นโซอี้มากเกินไปแม้ว่าโซอี้จะรู้สึกดีกับลูอิสแต่ก็ไม่อยากให้เขาเสียใจเพราะโซอี้ตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายไปเรียนที่อื่น ทันใดนั้นได้มีรถตู้คันสีขาวพุ่งเข้ามาชนประตูโรงอาหารก่อนที่ทิศท่านกับคิดจะลงมาสาดกระสุนใส่ไม่ยั้งซึ่งทั้งหมดคือศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้แต่ถูกบูลลี่และถูกไล่ออกไปแล้วพวกเขาเลยโกรธแค้นลูอิสที่อยู่ตรงนั้นก็ทำอะไรไม่ถูก โซอี้รู้สึกถึงความผิดปกติด้านนอกเพราะมีเด็กนักเรียนผู้หญิงถูกยิงเดินมาล้มในห้องน้ำทิศท่านได้ตะโกนบอกนักเรียนที่อยู่ในโรงอาหารให้ทำตัวนิ่งๆเพราะพวกเขาได้คุมสถานการณ์เอาไว้หมดแล้วห้ามทุกคนมีคำถามหุบปากแล้วอยู่เฉยๆและทิศท่านก็เหลือไปเห็นลอยที่นั่งตัวสั่นอยู่ก่อนที่เขาจะถามลอยว่าว่าไงล่ะลอยนายชอบเรียกฉันว่าไอ้ขี้ขลาดไม่ใช่เหรอแล้วดูตอนนี้สิใครกันแน่วะที่ขี้ขลาดทิศท่านพูดไม่ทันจบคิดก็เอาปืนเหนี่ยวใส่ลอยทิศท่านเลยถามคิดว่ายิงมันทำไมวะฉันยังพูดกับมันอยู่เลยคิดตอบกลับไปว่าเพราะมันเคยดูถูกนายยังไงล่ะ ทางด้านโซอี้ที่แอบอยู่หน้าห้องน้ำก็ได้ยินที่ทิศท่านคุยกับคิดทั้งหมดโซอี้ได้ส่งสัญญาณบอกให้นักเรียนชายอย่าเพิ่งออกไปจากห้องน้ำแต่นักเรียนชายก็ไม่ฟังเลยถูกคิดจับได้และถามว่ามีใครอยู่ในห้องน้ำอีกและแม่ของโซอี้ก็ปรากฏออกมาบอกให้เธอหนีไปโซอี้หนีขึ้นมาบนฝ้าและไปตามทางเรื่อยๆจนเห็นรูระบายอากาศแต่เธอก็ดันตกลงไปในห้องครัว ทิศท่านเลยสั่งให้คิดเข้ามาจัดการซะคิดเดินก็มาหาตัวคนอยู่ในครัวโซอี้เลยมานั่งหลบและเธอได้เห็นแม่ครัวที่ทำงานในโรงอาหารทั้งคู่ได้จับมือปลอบใจกันก่อนที่แม่ครัวจะลุกขึ้นไปโซอี้พยายามห้ามแต่ก็ห้ามไว้ไม่ทันแม่ครัวเลยถูกคิดยิงเข้าหน้าอกจนตายคาที่และเขาก็บอกคนที่อยู่ในสายซึ่งเป็นสามีของแม่ครัวว่ายิงเบนด้าตายคาที่ไปแล้วก่อนที่จะเดินออกไป ทิศท่านได้บอกให้ทุกคนหยุดโทรศัพท์แล้วอยู่เฉยๆก่อนที่เขาจะโทรมาที่ประชาสัมพันธ์พร้อมบอกว่ามีนักเรียนถือปืนอยู่ในโรงอาหารประชาสัมพันธ์ก็สวนว่าแกหรือเปล่าที่ถือปืนอยู่ ประชาสัมพันธ์รีบแจ้งครูที่อยู่ไกลๆก่อนที่ครูคนนึงจะบอกว่าให้คุยถ่วงเวลาไปก่อนและได้โทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ก่อนที่แอนนากำลังตัดสายไฟในโรงเรียนอยู่ โซอี้ที่ตั้งสติได้แล้วและกำลังคลานหนีออกมาในขณะที่ข้างนอกที่ท่านก็กำลังบอกให้ทุกคนใช้แอปอะไรก็ได้ถ่ายทอดสดผลงานของพวกเขาก่อนที่โซอี้จะสามารถหนีออกมาได้สำเร็จ แต่พอเธอวิ่งออกมาเธอก็หยุดแล้วคิดอะไรบางอย่างเหมือนว่าจะต้องช่วยคนอื่นด้วยก่อนที่เธอจะเห็นกลุ่มเพื่อนๆกำลังจะเข้าไปด้านในเธอได้วิ่งห้ามและบอกว่ามีการยิงกันในโรงอาหารและไล่ให้เพื่อนๆหนีไปก่อนที่เธอจะตัดสินใจว่าจะไปช่วยคนอื่นโดยมีตุ้ยนุ้ยมาคอยช่วยเธอด้วย ที่โรงอาหารที่ท่านก็กำลังพูดว่าเขาอยู่ที่โรงเรียนเวอร์นอร์ไฮสคูลและสั่งให้บริษัทที่ให้บริการในการไลฟ์สดห้ามตัดสัญญาณโดยเด็ดขาดไม่งั้นพวกเขาจะฆ่าทุกคนทิ้งซะ ก่อนที่คุณครูจะเข้ามาในโรงอาหารและก็บอกว่ามันเป็นความผิดของครูเองที่ไม่ช่วยเหลือเธอตอนที่เธอลำบากแต่ทิศท่านเขาก็ไม่ฟังก่อนที่คิดจะยิงครูทิ้งและปล่อยให้รปภหนีไป ทางด้านโซอี้กับตุ้ยหนุยก็ไปเคาะกระจกห้องเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ครูกีนที่กำลังทำการสอนอยู่กลับไม่สนใจพวกเธอและได้ปิดหน้าต่างไป ที่โรงอาหารทิศท่านก็บอกให้ทุกคนดูตัวเลขที่มุมของจอว่าใครที่มีคนดูเยอะที่สุดและก็เป็นลูอิสที่มีคนดูมากกว่าพันคนก่อนที่เขาจะสั่งให้ทุกคนเอาโทรศัพท์ใส่ถังแล้วให้ลูอิสเป็นกล้องหลักในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ โซอี้กับตุ้ยนุ้ยที่มาถึงห้องเรียนก็เอาหินทุบกระจกและบอกครูว่ามีการยิงกันในโรงอาหารต้องรีบพากันหนีโดยด่วนและทุกคนก็ทยอยหนีออกมาทางหน้าต่าง ที่โรงอาหารที่ท่านสั่งให้นักเรียนเอาโต๊ะมากั้นทางเข้าไว้เพื่อไม่ให้ใครสามารถเข้ามาได้ลูอิสที่กำลังเดินไลฟ์สดเขาก็ได้เห็นระเบิดอยู่บนรถอีกด้วย ทางด้านโซอี้ก็เดินไปกดสัญญาณเตือนไฟไหม้เพื่อให้ดังไปทั่วโรงเรียนก่อนที่ทุกคนจะเดินออกมาจากห้องเรียนแต่แอนนาก็เดินมาตัดสัญญาณทำให้เสียงเตือนสงบลงนักเรียนทุกคนกลับเข้าห้องเรียนปกติโซอี้ที่เห็นดังนั้นก็รีบวิ่งเพื่อที่จะไปเตือน ที่โรงนาที่เกิดมีไฟไหม้ตอนนี้นายอำเภอได้รับแจ้งว่ามีการกราดยิงขึ้นในโรงเรียนนายอำเภอเลยสั่งให้ทุกคนรีบพากันไปที่โรงเรียนโดยด่วน ทางด้านโซอี้ตอนนี้เธอกำลังวิ่งเตือนทุกคนสลับกับแอนนาที่ไล่ดับไฟไปทั่วทางโรงเรียนและตำรวจก็มาถึงโรงเรียนก่อนที่ประชาสัมพันธ์จะประกาศเรื่องราวให้ทุกคนรู้โซอี้ก็วิ่งมาเจอกับรปภเธอได้บอกเขาว่ามีมือปืนอยู่ในโรงอาหารก่อนที่ระเบิดจะทำงานพอดีกับนายอำเภอมาถึงเขาเห็นนายตำรวจได้รับบาดเจ็บแต่ก็ไม่ทันและเขาได้สิ้นใจต่อหน้านายอำเภอ ทางด้านโซอี้ที่ได้สติเธอเห็นรปภนอนตายและแม่ของเธอก็ปรากฏตัวออกมาก่อนที่ทั้งคู่จะได้คุยกันที่เธอยังเห็นแม่อยู่ก็เพราะจิตของเธอยังไม่ปล่อยให้แม่เธอไประหว่างนั้นแอนนาก็ได้เดินเข้ามาโซอี้เลยแอบหลบข้างศพรปภดูเหมือนว่าแอนนาจะโกรธที่รปภกับครูเคยยึดกัญชาของเธอไป ที่โรงอาหารที่ท่านได้ถามนักเรียนว่าเชื่อในพระเจ้าไหมก่อนที่คลิปจะบอกว่ามีสถานีโทรทัศน์ตัดสัญญาณไปทิศท่านเลยให้คิดเฝ้าคนอื่นไว้ก่อนที่เขาจะออกมาด้านนอกตอนนี้โซอี้ก็กำลังเดินคอห้องเรียนเพื่อบอกให้ทุกคนหนีไป จังหวะเดียวกันนั้นแอนนาก็ยิงปืนใส่พอดีโซอี้ใช้ประตูล็อกเกอร์บังไว้และหนีมาในห้องที่มีลูกโป่ง ทางด้านทิศท่านก็ได้เข้ามาในห้องเรียนเพื่อมาต้อนทุกคนไปโรงอาหารแต่ครูได้ขอว่าอย่าทำร้ายใครเลยทิศท่านเลยบอกให้ครูถอดเสื้อผ้าแลกกับคำขอร้องสิ แอนนาตามโซอี้มาในห้องลูกโป่งและทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันสุดท้ายเป็นแอนนาที่ถูกเป่าสมองตายไป โซอี้ได้เอาอุปกรณ์ที่แอนนาพกไว้มาติดตัวและเอาเข็มขัดรัดแผลไว้เธอได้ยินทุกอย่างที่ทิทันพูดในระหว่างทำการไลฟ์สดก่อนหน้านั้นตำรวจได้ไปที่บ้านของทิทันเพื่อให้แม่ของเขามาเกลี้ยกล่อมแต่เธอก็ได้ตายไปซะแล้ว คิดที่อยู่ในโรงอาหารได้เห็นการถ่ายทอดสดจึงตัดสินใจยิงกราดออกมาด้านนอกทิทันที่ได้ยินก็วอเข้ามาและสั่งให้ทุกคนเข้าไปในโรงอาหารและคลิปก็เดินผ่านโซอี้ไปและพังประตูเพื่อจะหาคนอื่นแต่โซอี้ก็เห็นและกำลังจะวิ่งมาหวดด้านหลังแต่วอกลับดังขึ้นมาทำให้คลิปหันมายิงและวิ่งตามโซอี้มาจนเห็นศพของแอนนาคลิปวิ่งไล่โซอี้ต่อแต่ก็ดันมาลื่นล้มและโดนโซอี้หวดเข้าเต็มๆก่อนจะเอากุญแจมือมาล็อกไว้และได้นั่งคุยกับแม่ซึ่งแม่ขอให้เธอมีชีวิตอย่างเข้มแข็งและตัดใจจากเธอซะจังหวะที่คลิปรู้สึกตัวพอดีแล้วก็ได้เล่าถึงเหตุผลว่าที่ทำแบบนี้เพราะเคยถูกแกล้งโดยการถอดกางเกงต่อหน้าทุกคนเลยถูกหัวเราะเยาะมาตลอดทั้งต่อหน้าและลับหลังไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออาจารย์ก็ตามโซอี้จึงได้บอกว่าแล้วสิ่งที่คลิปทำมันสมควรแล้วเหรอเพื่อนของเธอตายในอ้อมแขนของเธอมันเหมาะสมแล้วเหรอพูดจบโซอี้ก็ลุกขึ้นเดินจากไป และเธอได้เจอกับกลุ่มเพื่อนก่อนจะโทรไปหาเพื่อนด้านนอกแล้วคุยกับนายอำเภอก่อนที่นายอำเภอจะสั่งให้หยุดการถ่ายทอดสดนายอำเภอได้คุยกับทิศทันจังหวะเดียวกันกับที่โซอี้สั่งให้เพื่อนๆออกไปด้านนอกส่วนเธอจะไปช่วยคนอื่นต่อนายอำเภอที่คุยกับทิศทันก็พอจะเดาจุดยืนของทิศทันออกและขอร้องให้ปล่อยเด็กๆในโรงเรียนได้หรือเปล่าแต่ทิศทันก็ดันมาเห็นว่ามีคนหนีออกไปได้ซะก่อน ทางด้านนอกเด็กนักเรียนชายบอกกับพ่อโซอี้ว่าเธอเป็นคนช่วยทุกคนออกมาและยังกลับเข้าไปช่วยผู้ที่เหลืออยู่ทิศท่านได้วอลไปหาแอนนาและโซอี้ได้แนะนำตัวเธอไปทิศท่านบอกกับโซอี้ว่าเธอทำให้เรื่องทุกอย่างมันวุ่นวายและต้องการให้เธอมาหาเขาที่โรงอาหารไม่งั้นจะฆ่าตัวประกันทุกๆห้านาทีพ่อของโซอี้ที่เห็นดังนั้นก็เดินมาเอากระเป๋าหลังรถแล้วแอบเข้าไปยังพื้นที่ต้องห้ามโซอี้ละสังขารวิ่งมาปล่อยตัวคลิปและบอกให้เขาแก้ไขในสิ่งที่ทำเพื่อชดใช้ความผิดและคนตายพร้อมกระตุ้นให้คลิปลืมเรื่องวันนั้นซะ ทางด้านพ่อของโซอี้ก็ตั้ง sniper เล็งมายังโรงอาหารและโซอี้ที่วิ่งเข้ามาในโรงอาหารได้เผชิญหน้ากับทิศท่านและคิดทิศท่านได้ชวนโซอี้ให้มันทำงานร่วมกันลูอิสที่เห็นว่าโซอี้ยังไม่ตายเขาก็ได้ยิ้มออกมาทิศท่านก็ถามว่าทำไปเพื่ออะไรโซอี้ก็ตอบว่าเพื่อคนที่ยังไม่อยากตายรวมถึงตัวฉันด้วย คิดก็ถามว่าเธอฆ่าแอนนาใช่ไหมโซอี้ตอบว่าใช่เพราะคิดจะฆ่าฉันก่อนซึ่งคิดแอนนาเขาสองคนเป็นพี่น้องกันก่อนที่คลิปจะเดินเข้ามาและบอกว่าทุกอย่างมันจบลงแล้วก่อนที่เขาจะถูกยิงตาย จังหวะนั้นโซอี้และลูอิสวิ่งหนีออกมายังห้องห้องหนึ่งโซอี้เห็นว่าลูอิสโดนยิงจึงพยายามจะช่วยและไม่อยากให้ลูอิสตายเพราะเธอรู้สึกดีกับลูอิสก่อนที่เธอจะจูบไปหนึ่งจวบและบอกว่าเขาเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเธอและจะไปงานพร้อมกับเขาก่อนที่โซอี้จะวิ่งมายังห้องวิทยาศาสตร์โดยที่มีคิดตามมาติดๆทั้งคู่ได้ปะทะกันและก่อนที่คิดจะลั่นไกใส่โซอี้คิดก็โดน headshot ของพ่อโซอี้เข้าเต็มๆโซอี้เห็นพ่อของเธอโดนจับตัวไปทิศท่านก็วอมาหาคิดให้กลับมารวมตัวกันแต่ทิศท่านกลับได้เห็นภาพศพของคิดแทนและตอนนี้ทิศท่านได้ขึ้นไปจุดระเบิดบนรถให้ทำงานโซอี้ได้เยาะเย้ยทิศท่านแล้วบอกว่าจะไม่มีใครจำนายได้เขาจะจำแต่ฉันก่อนที่ทิศท่านจะลากตัวเด็กผู้ชายไปคนหนึ่งโซอี้ที่เห็นได้เดินตามไปก็จะไล่ให้ทุกคนรีบออกไปจากที่นี่และให้คนช่วยเอาเก้าอี้ออกเมื่อประตูมีช่องว่างโซอี้ได้ขึ้นรถและเอาปืนไปขัดกับคันเร่งใส่เกียร์ถอยก่อนที่รถจะระเบิดขึ้นเจ้าหน้าที่ได้ทยอยกันเข้ามาโซอี้รีบวิ่งมาหาลูอิสก่อนที่จะมีระเบิดขึ้นอีกครั้ง โซอี้คิดว่าคนที่ตายคือทิทันและแม่ก็ปรากฏตัวออกมาแล้วได้บอกลากับโซอี้ บนรถตำรวจนายอำเภอได้ขึ้นมาแก้มัดและขอบคุณโซอี้สำหรับทุกสิ่งพร้อมกับปล่อยตัวเธอ โซอี้ได้เดินมาหาพ่อและทั้งคู่เหมือนจะปรับความเข้าใจกันได้แล้วเมื่อคุยกันจบโซอี้ได้เห็นทิทันเดินหนีเข้าไปในป่าโซอี้ได้ถามหาปืนและวิ่งไปหยิบมันตามเข้าไป เธอเห็นทิทันหยิบอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้สะพานข้ามลำธารก่อนที่เธอจะสวมวิญญาณ sniper เป่าไปที่อกด้านซ้ายของทิทันเขาอย่างจังเธอได้เดินมาดูผลงานเห็นทิทันนอนหายใจรวยรินเธอได้หยิบหินขึ้นมาก่อนจะทุบไปข้างๆให้เฉี่ยวหัวของทิทัน และหนังก็ได้จบลงไป ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Run Hide Fight วิ่งซ่อนสู้ หนังเรื่องนี้ถูกสร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา กับการยิงกราดในโรงเรียน แต่หนังเรื่องนี้นอกจากได้เห็นถึงอันตรายของการบูลลี่เพื่อน การล้อเลียนเพื่อน ในสิ่งที่ไม่ควรจะส่งผลกระทบ ต่อคนที่ถูกกระทำอย่างไรบ้าง ตัวหนังยังได้แสดงให้เห็นถึงการเอาตัวรอด ในสถานการณ์แบบนี้นั้นคือ การหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ซ่อนเพื่อรักษาชีวิต แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วก็ให้สู้เพื่อเอาชีวิตรอดเช่นเดียวกัน หนังไม่ได้ทำออกมาให้ดูหดหู่มากนัก แต่ทำมาสะท้อนสังคมต่างประเทศ ที่มีปัญหาในเรื่องของการบูลลี่บ่อยครั้ง เอาจริงๆ สังคมไทยก็มีอยู่แทบทุกวงการ กับการบูลลี่ระหว่างเพื่อน มาดูด้วยกัน หนังไม่ได้ยืดเยื้อมาก มีการลำดับเนื้อเรื่องได้ดี แต่ภาพจะตัดไปตัดมาตามเหตุการณ์ต่างๆ จนเยอะเกินไปก็แค่นั้น โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง six duck ไว้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย และพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ